รีวิวเลนส์ Samyang AF 85mm f1.4 FE นะครับเป็นเลนส์ระยะ Portrait ยอดนิยมสำหรับกล้อง Sony นะครับแล้วก็เลนส์ตัวนี้ถูกถามมาเยอะมากในตอนที่แล้วเราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ5เหตุผลที่ต้องใช้เลนส์ 85 มิลในการถ่าย Portrait ใช่ไหมครับหลายคนก็เลยถามมาในวันนี้ก็เลยทำคอนเทนต์รีวิวเลยนะครับในวันนี้เราจะเจาะลึกว่าเลนส์ตัวนี้มีจุดเด่นเรื่องอะไรนะครับแล้วก็ความคมเป็นยังไงบ้างรวมถึงการโฟกัสมันเร็วไหมแล้วก็คุ้มหรือเปล่าที่คนถ่าย Portrait เนี่ยจะซื้อมาใช้สำหรับกล้อง Sony เดี๋ยววันนี้เรามีคำตอบในแต่ละเรื่องให้ครับแต่ก่อนที่เราจะไปรีวิวแบบเจาะลึกนะครับผมขอพูดถึงภาพรวมในเลนส์ตัวนี้ก่อนหลายคนที่เพิ่งเคยดูคอนเทนต์เนี่ยจะได้เข้าใจว่าภาพรวมเลนส์ตัวนี้เป็นยังไงน่าสนใจเรื่องอะไรบ้างครับอย่างแรกเลนส์ตัวนี้มันเด่นเรื่องราคาเพราะว่า Samyang เป็นเลนส์ third party นะครับหรือว่าเลนส์นอกค่ายที่เขาทำเลนส์มือหมุนมาก่อนแล้วก็มาทำเป็นเลนส์แบบ auto focus เพราะว่ามันดีมากนะครับในเรื่องความคมชัดเนาะแล้วก็คุณภาพของชิ้นเลนส์เนี่ยโอเคมากนะครับราคาเนี่ยมันเข้าถึงง่ายอย่างที่2นะครับเลนส์ตัวนี้มีรูรับแสงกว้างมากคือ f 1.4 แล้วก็เป็นระยะ Portrait ก็เลยทำให้เลนส์ตัวนี้มันเหมาะกับการถ่ายภาพ Portrait มากๆเลย 3 คือเลนส์ตัวนี้เป็นเมาส์ตรงก็คือเป็นเมาส์โซนี่โดยตรงเลยนะครับมันโฟกัสแม่นยำมากแล้วก็ใช้ระบบโฟกัสของตัวกล้องได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเพราะงั้นถ้าเกิดว่าใครกำลังหาเลนส์ third party ที่แบบระบบโฟกัสทำงานได้ดีราคาถูกแล้วก็คมเนี่ยเลนส์ตัวนี้ค่อนข้างจบแล้วก็ที่สำคัญเลนส์ตัวนี้มี weather seal กันน้ำกันฝุ่นด้วยเพราะงั้นเลนส์ตัวนี้มันครบเครื่องมากๆในการซื้อมาใช้งานทั้งการถ่ายภาพแบบ Portrait ทั่วไปแล้วก็การทำงานจริงๆครับ เดี๋ยวเรามาดูประเด็นแรกที่สำคัญเลยครับก็คือเรื่องของความคมชัดในตัวเลนส์ว่ามันโอเคไหมซึ่งหลายคนอยากรู้มากนะครับกล้องที่ผมใช้กับเลนส์ตัวนี้เป็นประจำนะครับ 90% คือ Sony A7R II นะครับไม่ใช่รุ่นใหม่แต่ว่าความละเอียดของกล้องตัวนี้คือ 42 ล้านพิกเซล ซึ่งมันละเอียดมากๆนะครับแล้วก็เลนส์ตัวนี้สามารถที่จะขยายรายละเอียดของพิกเซลพวกนั้นได้นะครับเวลาที่เราโฟกัสตรงดวงตาใบหน้าอะไรเงี้ยมันเก็บ detail ทั้งหมดได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพ Portrait ที่แบบจริงจังหรือว่าถ่ายทั่วไปอะไรเงี้ยเลนส์ตัวนี้สามารถที่จะแบบถ่ายทอดรายละเอียดได้อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็เลนส์ตัวนี้นะครับมันมีชิ้นเลนส์ชนิดพิเศษก็คือ extra low dispersion แล้วก็ high reflective glass นะครับซึ่งชิ้นเลนส์2อย่างนี้ที่อยู่ในเลนส์ตัวนี้นะครับมันช่วยให้ตัวเลนส์เนี่ยมันมีความคมชัดนะครับลดการฟุ้งกระเจิงของแสงเลนส์ตัวนี้ผมใช้ในการถ่ายงานจริงจังแหละแล้วก็มีน้องยืมไปถ่ายรับปริญญาบ้างแล้วก็แบบถ่ายเป็นงานจริงๆจังๆอ่ะซึ่งเลนส์ตัวนี้ไม่ได้แบบมีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็การถ่ายวิดีโอใน Photo School เองเนี่ยเราก็ใช้เลนส์ตัวนี้ถ่าย insert บ้างเหมือนกันเพราะงั้นคนที่จะซื้อเลนส์ตัวนี้มาถ่ายรูปแบบรับงานอ่ะสามารถที่จะแบบใช้เลนส์ตัวนี้ได้เลยครับ เรามารีวิวเรื่องที่2นะครับเรื่องของ body แล้วก็การออกแบบนะครับตัวเลนส์ Samyang 85 มิล f 1.4 ตัวนี้นะครับ body เขาเป็นพลาสติกนะครับมันมีข้อดีและข้อเสียนะเอาข้อดีก่อนนะครับข้อดีอย่างแรกคือราคามันถูกลงเพราะว่าวัสดุเนี่ยมันเป็นพลาสติกแล้วก็เมื่อเทียบกับเลนส์ที่เป็นโลหะเบานะครับราคามันถูกกว่าเนาะการผลิตมันโอเคมันง่ายกว่านะครับราคาเข้าถึงง่ายกว่าอย่างที่2น้ำหนักมันเบานะครับเพราะว่าตัวเลนส์ 85 มิล 1.4 เนี่ยปกติถ้าเราเห็นทั่วไปเนี่ยมันก็จะประมาณ1กิโลนะครับแต่ตัวนี้แค่568 กรัมซึ่งถือว่าเบามากข้อดีของความเบาเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของเอาไปขึ้น gimbal ได้สำหรับคนถ่ายวิดีโอนะครับหรือว่าบางคนนะครับต้องการถ่ายงานทั้งวันถ่าย portrait ทั้งวันแล้วติดเลนส์ตัวนี้เดินทั้งวันอะไรเงี้ย มันไม่เหนื่อยไม่เมื่อยมืออะไรเงี้ยมันคือเรื่องของความเบานะครับ แต่ว่าด้วยที่เป็น body พลาสติกนะครับ ถ้าความคงทนเนี่ยจะเอาไปเทียบกับโลหะเลยอ่ะมันก็คงต้องระมัดระวังมากกว่านะครับ แต่จากที่ทีมงานใช้แล้วก็ผมใช้เองเป็นคนที่ใช้เลนส์ค่อนข้างลุยแบบลุยมากเพราะเราเนี่ยถ่ายภาพบนเขาบ้างหรือว่าต้องรีวิวในหลายสถานที่ ผมยังไม่เคยเจอปัญหาเรื่องนี้ แต่ก็ต้องบอกตรงๆว่าต้องระมัดระวังหน่อยนะครับในเรื่องของ body ที่เป็นพลาสติกครับ นอกจากเรื่องของราคาที่มันคุ้มค่าแล้วก็น้ำหนักเบานะครับเลนส์ตัวนี้ยังมี weather seal กันน้ำกันฝุ่นนะครับข้อดีของมันก็คือว่าเวลาที่เราไปถ่ายภาพในพื้นที่ที่มันมีละอองน้ำนะครับ ยกตัวอย่างเช่นน้ำตกนะครับหรือว่าเป็นพื้นที่ที่มีความชื้นสูงเนี่ย weather seal จะช่วยให้เลนส์ตัวนี้มันมีความทนทานมากกว่านะครับแล้วก็บางคนถ่ายงานรับปริญญาอาจจะมีจังหวะที่ฝนมันโปรยเบาๆเนี่ยมันยังพอที่จะทนได้นะครับ แต่ว่าถ้าฝนตกหนักก็ระวังนิดนึงแล้วกันครับ เรื่องที่3นะครับเป็นเรื่องของระบบโฟกัสนะครับตัวเลนส์ตัวนี้เป็นเมาส์ตรงกับกล้องโซนี่เลยนะครับข้อดีของเมาส์ตรงก็คือว่าระบบโฟกัสเนี่ยมันทำงานร่วมกับกล้องได้เต็มประสิทธิภาพนะครับการใช้งานของเรานะก็จะมี 2 เรื่องก็คือวิดีโอกับภาพนิ่งนะครับภาพนิ่งเนี่ยเราเปิด tracking ใบหน้าและดวงตาเวลาถ่ายภาพนะครับการโฟกัสก็ตอบสนองได้ดีแม่นยำนะครับไม่มีการแบบขยับเข้าออกบ่อยๆนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำงานร่วมกับระบบโฟกัสได้เต็มประสิทธิภาพ ซึ่งเราไม่ได้หงุดหงิดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับรวมถึงการถ่ายวิดีโอเราทดสอบดูนะครับก็คือให้นางแบบเนี่ยเดินเข้าหากล้องเยอะๆแล้วก็เดินออกนะครับตัวระบบโฟกัสก็ tracking ได้รวดเร็วนะครับโฟกัส smooth นะครับ
โอเค ตอนนี้เราจะทดสอบระบบโฟกัสของเลนส์ Samyang 85 มิลนะครับ แล้วก็ใช้ในการถ่ายวิดีโอ เดี๋ยวจะให้น้องหยกเดินถอยหลังนะครับ ถอยได้เลย ค่อยๆถอย จะเห็นว่าตอนที่น้องถอยเนี่ยตัวเลนส์ก็ยังโฟกัสที่ใบหน้าน้องอยู่นะครับถอยไปอีก ถอยอีก ถอยอีก ถอยได้เลยโอเค ทีนี้ลองให้น้องเดินเข้ามานะครับ เราจะดูว่าระบบโฟกัสมันสามารถที่จะแบบ track ได้ไหมเนี่ยมาถึงครึ่งตัวนะครับ โฟกัสก็ไม่หลุดนะครับคราวนี้ลองหมุนตัวดิ ลองหมุนตัวได้ไหมระบบโฟกัสก็ยัง track ตามนะครับ ก็ประมาณนี้เลนส์ตัวนี้ก็คือแบบใช้ในโหมดวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งได้ดีมากนะครับ ถ้าใครสงสัยเรื่องระบบโฟกัสยังไงเดี๋ยวคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ
ซึ่งผมมองว่าด้วยช่วงของราคาแล้วก็ประสิทธิภาพในตัวเลนส์มาถึงเรื่องของระบบโฟกัสเนี่ยมันทำงานได้ดีมากๆนะครับในช่วงราคานี้ครับ เดี๋ยวเรามารีวิวเรื่องที่4นะครับเป็นเรื่องของ bokeh แล้วก็การละลายฉากหลังนะครับเลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ระยะ 85 มิลแล้วก็เป็นรูรับแสง f1.4 นะครับเวลาที่เราเปิดรูรับแสงกว้างสุดเนี่ยฉากหลังมันจะละลายทิ้งเลยนะครับช่วยให้นางแบบเนี่ยมันเด่น แล้วก็สามารถที่จะควบคุมฉากหลังที่มันรกได้นะครับเวลาที่เราถ่ายภาพในหลายสถานที่เนี่ยบางทีฉากหลังมันอาจจะไม่สวยเราก็เปิดรูรับแสง 1.4 ไปเลยนะครับฉากหลังมันก็เบลอทิ้งไปเลย จุดเด่นอีกอย่างนึงก็คือว่า bokeh มันกลมครับเพราะว่า blade หรือว่ากลีบรูรับแสงที่อยู่ในเลนส์ตัวนี้มันมีอยู่ 9 กลีบนะครับเวลาที่เราถ่ายภาพออกมาเนี่ย bokeh มันดูค่อนข้างกลมเนาะแล้วก็ character ของเลนส์ Samyang เองนะครับเขาทำเลนส์มือหมุนมาก่อนเขาถนัดในการทำเลนส์ที่มันดูภาพนุ่มๆนะครับละมุน ตัว bokeh เนี่ยมันก็จะค่อนข้างนุ่มแล้วก็ละมุนเหมือนกัน คนที่ซื้อเลนส์ตัวนี้ส่วนใหญ่ก็จะชอบ character ของ bokeh ตัวนี้ครับ ก็ถ้าใครชอบการถ่ายภาพ Portrait แล้วก็เน้น bokeh เป็นหลัก เลนส์ตัวนี้ก็น่าสนใจในเรื่องของ bokeh ครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันกับเลนส์ Samyang AF 85mm f1.4 ตัวนี้นะครับว่ามันคุ้มไหมแล้วก็เหมาะกับใครบ้างนะครับ ผมพูดถึงเรื่องความคุ้มก่อนนะครับ ราคาเลนส์ตัวนี้ที่อยู่ในตลาดณปัจจุบันมันราคาช่วงประมาณ 21,000 ถึง 22,000 บาทนะไม่เกินนี้ ซึ่งระยะ 85 f1.4 แล้วก็เป็นเมาส์ตรงเนี่ยในช่วงราคานี้มันไม่มีนะครับ เลนส์ Samyang มันค่อนข้างยืนหนึ่งในเรื่องของความคุ้มค่านะครับ คราวนี้เรื่องความคมเนี่ยมันอยู่ในระดับที่ดีเพียงพอนะครับตอบโจทย์กล้อง 42 ล้านได้นะครับ แล้วก็ถ้าใครจะเอาไปเทียบกับเลนส์ที่มันแบบ 50,000 ผมมองว่ามันคนละตลาดกันเลยนะครับ คือเลนส์กลุ่มนั้นเนี่ยมันคุณภาพมันค่อนข้างสูงกว่าอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่ามองเรื่องความคุ้มนะครับ ซื้อมาใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็คืนทุนเร็วเนี่ย เลนส์ตรงนี้ถือว่าคุ้มนะครับ คราวนี้ เลนส์ตรงนี้เหมาะกับใครบ้างนะครับ คนที่ชอบถ่าย Portrait งบไม่ได้สูงมาก แล้วอยากได้รูรับแสงกว้าง f1.4 เนี่ย ตัวนี้เหมาะนะครับ แล้วก็การถ่ายวิดีโอก็ถือว่าเหมาะเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดใครที่ต้องการถ่ายภาพแบบงานซีเรียสจ๋าเลยนะ แบบอยู่ในสตูดิโอแล้วก็ทำงานที่มีมูลค่าสูงหน่อย ผมแนะนำว่าอาจจะต้องไปเลือกเลนส์ที่แบบราคาสูงกว่านี้ไปเลยนะครับ อาจจะแบบ 4-5 หมื่น แต่ถ้าใครที่ถ่ายภาพรับปริญญา ถ่ายภาพงานแต่งที่ราคาแบบมันอยู่ในระดับกลางๆ แล้วก็กลุ่มลูกค้าที่ไม่ได้เน้นซีเรียสแบบหนักจนเกินไปนะ เลนส์ตัวนี้ถือว่าใช้งานได้ดีครับ ในทุกวันนี้ Photo Tour ก็ใช้เลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์หลักเหมือนกันนะครับ เพราะว่าราคามันคุ้มแล้วก็คืนทุนเร็วนะครับ เวลาใช้งานลุยก็คือแบบก็พร้อมที่จะลุยทุกที่นะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครสงสัยอะไรเรื่องเลนส์ตัวนี้นะ สามารถที่จะคอมเมนต์ถามเพิ่มได้นะครับใน Photo School Thailand บน Facebook แล้วก็ YouTube ครับ เดี๋ยวผมเข้ามาตอบคอมเมนต์ให้ แล้วก็ถ้าใครชอบคอนเทนต์นะครับ อยากจะสนับสนุนเราก็สามารถที่จะกด subscribe แล้วก็ติดตามทั้งบน Facebook แล้วก็ YouTube ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับสำหรับวันนี้ผมแล้วก็เลนส์ Samyang กับการรีวิวในวันนี้ก็ต้องขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันกับรีวิวตอนหน้าครับผม สวัสดีครับ